ขาสั้นไม่รู้จะขึ้นถึงหรือเปล่าขาแม่สั้นน่ะ ขึ้นไม่ได้อ่ะมีอะไรต่อขาไหม
อ่า
ไง
ต้องพยุง
เอ้ยโอ้ อืม อ่ะไม่นั่งอ่ะ
คุยหน่อย
บ้านผีสิงบ้านผีสิงเอาเอาแมสออกนะ แมสออกหายใจไม่ออก
ไม่ต้องกรี๊ดนะ
น่ากลัวมาก โอ้
ถ้ากรี๊ด
<laughs> เออ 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 เออ